สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเกะกะบ้านของพี่เจเน็ต เขียวนะคะก๊อปปี้โชว์ชื่อดังค่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ พี่เจเน็ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
ไม่ใช่พี่เจเน็ต เขียว
นี่อะไรอ่ะ
เองพี่เจเน็ต เขียวอยู่ข้างในบ้านเรามาบ้านก๊อปปี้โชว์แล้วก็ต้องแบบก๊อปปี้ตัวเองเป็นคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้
ทำไมเปลี่ยนทรงผมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาพี่เจเน็ตก่อนนะ วันนี้เขาจะได้พากินส้มตำด้วย
ใช่วันนี้เป็นตาแซบแน่นอนจ้า
เอาเปล่าอีกเทือ
เป็นตาแซบแน่นอนจ้า
ไปหาพี่นี่ไง
ระวังสะดุด
นี่ไงนี่ไง
สวัสดีค่ะพี่
ดี
ว่าจังไหนคะสบายดีบ่
เดี๋ยววันนี้หนูขอบุกไปดูห้องพระหน่อยนะพี่เพราะเขาบอกว่าได้เลขตลอดเลยแมนบอก
ได้โลดได้โลด อีกแม่นนะแม่นไปดีๆ
เออ
ไปดีๆ
เออ เออเดี๋ยวหนูขอไปเกะกะหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะไปตามไปดูตามไปดู
ถ้าหนูขอให้แบบแต่งเพลงร้องเพลงให้บันเทิงไทยรัฐเนี่ยได้บอค่ะขอเกะกะเนี่ยค่ะ
อะไรแม่
สั้นๆก็ได้ค่ะ
อะไรแม่เขาแต่งไม่เป็น บันเทิงทุกวันนะเด้อ ไปดูไทยรัฐเพลินๆดีกว่า ดูไลฟ์ ทุกรายการ อะไรนะดีดีนะ
โอ้
Okay.
หลังจากเราให้พี่เจเน็ตแต่งเพลงให้บันเทิงไทยรัฐแล้วก็จะต้องตำโชว์ด้วย
บันเทิง บันเทิงไทยรัฐดูแล้ว
ฮะ รองเท้าฉัน
สนุกสนานก็เดิม
นี่พี่แจ็คแต่ของเธอมานี่
ละ เนี่ย
อันนี้เด็ดมะละกอมารู้เลยใช่ไหมพี่ว่าจะทำมักกะโรนีพวกเรากิน
โอ้ มักกะโรนีใช่ค่ะ นี่เลย เราไม่ได้ใส่อะไรเยอะ
นี่คือปลาร้าอะไรคะพี่
ลาไฮโซค่ะ
อืมแล้วนี่ใครอะคะ
นี่สามีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นภารกิจในการเกะกะแล้วนะคะดูด้านหลังค่ะเขาไม่ยอมกลับบ้านกันนะคะเขากินส้มตำกันนะคะ ทำไมเขาไม่ยอมกลับอะคะ ถ้าไม่กลับใช่ไหมคะเราก็จะไปกินส้มตำกับเขาด้วยนะคะตามเลยค่ะ
เฮ้ย
ส้มตำจากพี่เจเน็ตนะคะนี่ชื่อส้มตำอะไรคะ
ส้มตำไฮโซค่ะ
รอด ครูบอกว่าเค็มมาก
โอเคไหม
มันฉันว่าจะเป็นน้ำปลาร้าเหมือนขวดนั้น